ติดเกาะอยู่เหยื่อ ปลาใหญ่เลยนะใหญ่แน่นอน ไปดีนะ
เรียบร้อย
โอ้
เดี๋ยวก็ภาพจำยังชัดดอกพี่ ดึงของนี้ไปลงอีกของ
โดนนะครับผม ดันน้ำมานะครับตัวนี้นึกว่าจะใหญ่มากครับไม่เท่าไหร่ไซส์สวยนะครับ มาซูมา
เต็มปากเต็มคำ
เป็นช่องเล็กๆนะครับผมกัดเป็นยักษ์ยางนะครับสุดยอดจริงครับผมยักษ์ยาง